สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภสุคนวันนี้ก็มาพบเจอกับยายนิวเช่นเก่าเช่นเดิมจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดต เรื่องน้องเพชรน้องพลอยบอสบอยซ้อแอนแล้วก็น้องออโต้พี่น้องน้องเพชรน้องพลอยก็เล่นหยอกกันตาฮักตาฮักพี่น้องจ้า อันยายแตนเพิ่นก็โพดยายผ้าขาวจริงๆลูกเอ้ยเป็นตาฮักคักพี่น้องนั่งดูพ่อกับแม่ร้องเพลงนั่งเดี๋ยวเบิ่งพ่อกับแม่ร้องเพลงพี่น้อง ผ้าขาวจริงๆลูกเอ้ยยายายเราก็โพดจังสีนะฮักนะฮักพี่น้องน้องเพชรน้องพลอยแล้วก็น้องออโต้คิดฮอดพ่อกับแม่แล้วจ้าว่าซานนางเฮียงกันลองส่องอยู่พี่น้องจ้าตาฮักตาฮักพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านก็มาคอมเมนต์ชื่นชมให้ความน่าฮักของน้องเพชรน้องพลอยน้องออโต้ทั้งสามคนพี่น้องนางพี่น้องกันลองส่องอยู่ตาฮักตาฮักพี่น้องยายนิวก็เอารูปมาให้เบิ่งหั่นล่ะพี่น้องจ้า กอดคุณยายแตนกอดคุณตาเล่นสองสาวก็อบอุ่นแล้วจ้าน่ารักที่สุดเลยแม่นพี่น้องจ้าตาฮัก เนาะเต้าแฝดว่าแม่นตุ๊กตาเป็นตาฮักแท้ลูกว่าซั่นพี่น้อง เต้าแฝดคนสวยน่ารักจังเลยมื้อนี้น้องพลอยก็ขับรถอันของเล่นได้แล้วพี่น้องตาฮักตาฮักพี่น้องเต้าแฝดเก่งของพ่อบอยแม่แอน พี พี เอ็น เอ บี รัก น่ารักเต้าเพชรพลอย คิด รอพ่อกับแม่ กอดตากับยายรอนะลูก พ่อกับแม่ไปทำงานหาเงินซื้อหนมให้จ้า น่ารักที่สุดเลยคนสวยนั่งเล่นกับพี่หน้าหงอยไม่เห็นพ่อจ๋าหลายวันแล้วคงคิดถึงเล่นอยู่กับไอออโต้พี่น้อง พากันกอดกันหอมกันกับไอนะฮักนะฮักพี่น้องน้องเพชรน้องพลอยกับไอออโต้เพิ่นพี่น้องจ๋าน่ารักที่สุดเลย นั่งเล่นกับพี่เด็กๆน่ารักมากจ้าคุณยายตาเลียโตนแท้ลูกกำลังตาสังคักช่วงนี้แม่นพี่น้องจ๋ากำลังหัดเว้าหัดจา ตาฮักตาฮักพี่น้องเด็กคิดถึงพ่อกับแม่จ๋าแล้วอดทนนะคะลูกแต่พ่อกับแม่ก็ ไปทำงานหาเงินจ้าพี่พลอยน้องเพชรน่ารักจังเลยค่ะนั่งเหมือนตุ๊กตาเลยจ้าแม่นพี่น้องจ๋านั่งเดี๋ยวเบิ่งโทรทัศน์ดึงพ่อกับแม่ร้องเพลงเฮ็ดซ่องลองอยู่พี่น้องตาฮักตาฮักน่าสงสารจังเลยค่ะน้องแฝด คิดถึงพ่อกับแม่แล้วว่าสันพี่น้องจ๋าคิดฮอดพ่อกับแม่กอดคุณตาคุณยายไว้ก่อนเด้อลูก คิดถึงพ่อกับแม่นั่งเล่นเฮียงกันลองซอง เอฟ ซี หลายๆท่านก็ ส่งหัวใจให้รัวๆเลยพี่น้องน้องเพชรน้องพลอยเป็นตาหักกับน้องออโต้พี่น้องจ๋าหยอกกันนะพากันนั่งเบิ่งโทรทัศน์ เฮ็ดซ่องลองอยู่สายตาจ้องไปทางเดียวเลยพี่น้องยานี้ก็รูปมาให้เบิ่งพี่น้องตาหักหลายตาแฝด เป็นตาหักคักพี่น้องน้องเพชรน้องพลอยน้องออโต้ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย